สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะ พอกระถิ่นกระจับพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะทั้งผุดกำลังระเบิดอยู่
ผู้ใดเฮ็ดหยังอยู่
<laughs> อันทอดอันหมูกรอบไปพี่น้อง มามามื้อนี้มีแกงไตปลานะคะ แกงไตปลาของไอ้คมขอบคุณพ่อครัวนะคะพ่อครัวกับแม่ครัวบุละ
พ่อครัว
เอาบ่อันนี้เป็นกะเพราลูกชิ้นพี่น้อง แล้วก็ต้มไข่บ่ต้องซักของไผของมันบ่ได้กินแบบนั้น
เอาติ
จ้า
โอ้ย
จะเป็นบ่รู้เรื่อง
มามาเออ
บ่รู้เรื่อง
อย่าให้ได้บอก
เนี่ย
ซิมก็ได้
เก่งเลย
เก่งเนาะเก่ง มามาลองกินมันแกงไตปลามันน่ะเข้าปากอยู่
อืมแซ่บแซ่บ
ผัดเผาลูกชิ้น
อร่อย
อร่อย
มื้อหน้าเฮ็ดได้อีกด้วยนะ
อืม
อืม
ครับครับ
ใช่คุ้นเคย
แล้วว่าลูกชิ้นไม่ได้กินโดนแล้วเด้
แม่น
ที่มาอยากกินอยุ่กรุงเทพนะที่ต้องมีติดตู้เย็นไว้
ข้อยได้กินแต่อยู่โรงเรียน
ใส่ถั่วงอกเนาะ
นั่นมันเป็นกะเพราเด้น้ำผัดถั่วงอกได้เกิดขึ้น
มามา
ฮะ
เอาลูกชิ้นให้ลงหรอก
อืม
อื้อหือ ยังเรื่องเขาเกียงเนาะ
จับจับ
อยากกินอะไรแกงใต้อยู่ แกงใต้ใต้
หัวกินเด้อ
อืม
อืม
แม่นแต่ต้องมีอันนั้นโรยนะอะไรนะ
แบบว่ากูด
นั่นไหม
พริกเป็นกูหักฝอย
ที่ เออ
พริก
ที่เป็นของ
เริ่มเอายาแล้วมาสั่งไปกินยา
พริกชี้ฟ้า
หืม
แกงเขา
นี่เป็นของน้ำกัน
กินข้าวไรเบอร์รี่ มันสีแขน
บอกเกี่ยมา
เอายัง
เอาน้ำไม่เอาน้ำไม่พี่โอ๊ตน้ำเนี่ย
โปะปะโปะปะ โปะปะ หิวไหมนั่นเลย
เอาหยังก่อน
น้ำเออ
นม
คือปะแตง
ลืม
บอกว่าอย่ามาแต่งก็นั่งซื่อๆเลย
หิวอยู่
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
อร่อยติงๆเลย
อร่อยจริงๆ
ทอดหมูกรอบไปขึ้นพ่อมาเนี่ย ในคลิปนะเบิ่งไข่ดาวให้แน่นะ
ไม่เลยเลยพี่น้องมีคนมาเอิ้นค่ะ ตั้งกล่องอยู่แล้วถอดให้ดาว
อืม
เบิ่งให้เด้อครับมีคนมาเอิ้น
อืม อืม ขาดบ่ได้เด้นี่ ผมว่านก็ต้องทอด
สมพ่อ
มันพ่อยัง
นะหอยลืมไข่แล้ว
ใครหมดเลย เนาะสองหนึ่ง
หนาเป็นไข่นะเป็นละไข่
น่าสิ
อืมหนาครับ
น่าไปเริ่มไข่แล้วเมื่อกี้
อืม
โอ้ไข่ยังไงเนาะ ไม่กินนะ
อืม
กินไข่
กินเบียร์
อร่อยอ่ะ
ช่วงนี้ผู้ใดที่ คอมเมนต์กับอุตวะบ่ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ปลอดภัย
ถูกบล็อกคอมเมนต์ ปลดแล้วบ่เขาปลดแล้วบ่
ยังไงอ่ะ
ว่าแม่เฟซบุ๊ก
มันก็ Facebook กันละ
28 มื้อ
ทำไมอ่ะ
เอาลูกพี่สาวลูก
อืม
กดหลาย
ยิงยิงยิงกีเพิ่นว่า
ๆฮะ
ยิงกี
แค่เนี่ย
อืม
จะบอกไหม
เหรอ
อืม
อืม
นับมือโลกอันนี้แฮ่งเซนซิทีฟ
มันถือบางเลยถึงขายของกับอะไร
<laughs>
ขนาดโพสขายปลายังไม่ได้เลย
โสดนะคะอะไรเงี้ยเหรอ
เราต้องเปลี่ยนสถานะเป็นแบบเป็นเพจขายของ
แม่น
อืม
มันบ่แม่นบ่ได้หรอกเราเฮ็ดบ่ถูกช่องทางมัน
เพจส่วนตัวเฮ็ดบ่ได้อืม
ทำไม ไดโนเสาร์
ฝากลงฝากลิงก์บ่ได้
มันทำให้ยุ่งยากมากขึ้น
เออ
เมื่อก่อนมันทำได้เลย สมัยก่อน
ว่ามันใหม่แล้วเหรอ
เมื่อก่อนมันไม่ มัน คือเศรษฐกิจเอ้ยเขาว่าสิว่าจั่งใดวะ
ธุรกิจทางด้านนี้บ่ค่อยมี
แม่นธุรกิจทางด้านนี้
ก็คือออนไลน์ ไม่ค่อยดี
เอาเสียบน่ะ
แม่นเนี่ย
อร่อย
แล้ววันหลังซื้อปลาทูเป็นตัวไม่ต้องไอ้เนี่ยเอาเป็นโตเลยอ่ะ
สี่
ต้ม
บีออก
ข้อยเผ็ดซุอย่างเลยแม่นบ่วะ
เฮ็ดคักเลยแบบป้าเฮ็ดเลย
แกงไตปลาต้องรสจัด เผ็ดนัว
อืม
อย่างนั้นหน่อยหนึ่งนะ
เหงื่อแตกแล้วบัดนี้
เพราะมันไม่หอมมาล่ะ
บ่ มันสิเป่าเจ้า ร้อนงามมากเลย หน้าร้อนมาเยือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่เบิ่งคืนผมเย็น
เช้านี่หมอกเด้เนาะ
อยู่ในห้างเย็นเย็น
เนาะหมอกลาย
ถ้าเช้าหมอกหลายอยู่เด้อเช้า
แม่น เช้านี้ลุกมาหมอกเต็ม
อีหลีนะ
<laughs> มื้อเช้า10 โมงเด้ยังเต็มอยู่เด้ข้อยออกมา
ควรเดึกนะ
สังเกตรถเหมือนได้ผ้าให้มันกินบางหน่อยๆมันสิตื่นสวย
โอ๊ยเหมือนกินคนเดียวมันซึมเศร้าอยู่
โอ้ยผู้เดียวมือละป๋อง มันคือยัดให้ยัดให้
อืม
เห็น ของที่สั่งเพิ่นไปเอามาจากไหนบุ
กล่องที่สองมันพอดีผมว่าสิเข้าไป ไปหาเบียร์ฟรีบัดนี้
มีเสยน่ะ อันหนึงอยู่ในนี่ก็มี
อืม
อันยาว
นี่ทุกครั้งนะของเธอน่ะ
เออ ไม่ต้องพูด
อืม
เก็บซ่อนไว้หน่อย
อืม พันบ่ เก็บซ่อน
อันซุ่มนี้เอาไว้ช่วงแบบ อดอยากปากแห้ง
ขัดกล่องยี่ดีนะ
อืม
อืม
เอาเรื่องเสี่ยงเบียร์ไปกินได้พี่น้องเนี่ย
สต็อกเดือนละ4,000มันไม่พอเหรอ
อืม
อืมอะไรนะ
อืม
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
แบบ
แซ่บไปเลย
รักเขาหน่อยครับวะ
ถูกปะ ใส่กระทู
อ้าวมือจบจ้ะ
กินข้าวจบทั่ว
ไม่ได้ลุก
อืมไม่ได้ลุก
ไม่ป้าว่า
เข้ากับ8-9 นาที
อืม เนาะ
ยังล่ะแซ่บไร
จับได้ แซ่บ รสจัดๆเนี่ย
วันนี้เช้าลูกค้าจะมาช่วงเย็นๆ
นอนแดดเป็นการออกมา
ได้
ซึ่งมันก็โอเคสำหรับเราเนาะ
โอเคครับ
ที่ร้านอะกลางวันอะตอนนี้ไม่ค่อยยุ่งพี่หรอก
แต่วันนี้ก็มีนัดกับลูกค้า
แต่ไม่ยุ่งตอนแรง
ตอนบ่าย 3 โมง
เผ็ดห่อนดีเนาะ
เลือกข้าวอยู่ไหม
อยากได้อยู่
เนาะเขาก็อยากได้กัน
อ่ะ ไหนวะเอามา
ไหม
น่าเข้ามากเจ้ะ
อืม
กินอยู่เนี่ย
เขามา เอาหมอนนั้นลงมาแล้วก็ไปเอาหมอนนั้น ลืม
อันนี้ก็เอาอีกแล้วนี่
อืม
เอาอยู่บ่
ยังวาง
นั่งบ่
วันนี้ณัฐพรตักข้าวก็เลยไม่พอ บอกให้ย่อเขามา <laughs> ไม่
ย่อจะเข่าใช้มือจะวางมา
หมอ
อ๋อ
โอ
ไม่หรอก้
พอแล้วพอแล้ว
พ่อกู
เอามาเร็วๆสินค้ามีจำนวนจำกัด
คือว่า
ก็บอกเหมือน
ไม่เคยพูดได้มันพูดได้
ยังใส่ข้าวเหนียว
พอแล้วพอแล้ว
เบิ้ลได้ไปน้องมื้อนี้
ก็สร้างหนึ่งเนาะสนุก
เออ
หมายถึงเบิ่นเขา
เบิ้ลครับ
เอาบ่ บ่
โอ้ยเร็วๆเนี่ยทาเขาอยู่ เอาแนวตักมานำ
มาแตง
นิ้วเขาด้วยนี่แม่โมโหแล้วนะ
ไม่ใช่อ่ะหมอ
ฝุ่นฝุ่น เหมือนเดียวนี้ที่กินหลายๆกินแล้วก็ไม่อิ่ม มันหิวบ่อยอะไรเงี้ย
กินทั้งวัน
พี่ตักดิ
เมฟมันหิวดู
เม็ดมันหิว
ตรงนั้นก็นอนเนี่ย มันอิ่ม
เมฟบ่ได้มันปรุง
บีบได้ไง
<laughs> กินบ่ทันแล้วก็ฟ้าวเอาน้ำหมู่เด้อน่ะ
ไหนคนเนี่ย
<laughs> เนี่ยเพิ่นเนี่ย
บอกว่าให้กินน้อยๆแต่กินบ่อยๆว่าสิ อันนี้ยิ่งเยอะยิ่งบ่อย
เอาก็ฮ้อนมาเลย
เฟซพร้อมบ่
อืม มันใหญ่ไว้เมื่อล่ะ
บัวแล้วทานนี่เนี่ย
หาผ้าห่ม
หาอีหยัง
มาครับผม
เอาบ่เราจะไปตายเอง
อันนี้ละ
แค่พูดได้ผ้าเผาดอก
เจ้านั่นล่ะ
นี่หรือ เราจะไปตากเอง
เอ้าเดี๋ยวว่ายังอยู่
มันมาจะผู้ใดพ่อว่าหัวขวานของ
ก็สับปะปี เห็นปะ เห็นปะ
อืม
บางแน่หน่อยนี่อุ่นอวกคลิปเด้อพี่น้องมึง ลูกเราร้องหรอก <laughs> พ่อสับเขา สั่งหยังมาเนาะ ไม่มองหัน
กำลังเหลือง งามแต่กับพ่อ
กลับแล้วบ่
บัวแล้ว มาบัวเดี๋ยว
มาจำปา
เอาเขาจัก
วัดจำปา โอ้มันก็มาหูจักมันก็มาคือหูจักค่ะ มันขึ้นไปบ้านใดมาก่อน
มันจะบอก
บัดประตู
หืม
บัดประตู
บ่
ค่ะ
เดี๋ยวฝ่านั่ง
หามึงกัน
เอาอย่างครับ
บ่ได้
อ๋อบ่ได้รับแล้วครับผม บ่ได้รับแล้วครับ
ลูกค้าคนละครึ่งมาหลายหลายพี่น้องก็คอมเมนต์อยู่ อยู่ทางอื่นเพิ่นก็ บ่รับกัน รับเอาแพงถึงเอาแพงก็ไม่คุ้มเหมือนเดิมค่ะ รับบ่ได้ อย่าลำดีลำไร
จบสองโชคต้อง
เอาละพี่น้องเฮา ไปเบิ่งหมูกรอบก่อนที่ใหม่ก่อน
อ่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามเอาเป็นว่า คลิปนี้ เดี๋ยวเขาปากซะก่อนครับเนี่ย
บ่ค่ะ
ลาปีลาน้องไปก่อนพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ